ภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นบริเวณมณฑปนะคะด้านหน้ามณฑป วัดราชบรรทมนะคะพระคุณเจ้านะคะพระสงฆ์เดินทางมาถึงที่มณฑปเรียบร้อยแล้วนะคะ ประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้พระครูภัทรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงนะคะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะตอนนี้พระคุณเจ้าเดินทางมาถึงที่มณฑปนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะสวดมนต์เย็นหรือสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ในภาพ ท่านนายกพิชัยเชนชาญเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ท่านที่มาร่วมงานสวดมนต์เย็นไม่ได้นะคะน้อมกุศลจิตเข้ามานะคะร่วมนะคะใน พิธีแห่งบุญในภาพบรรยากาศในคลิปนี้นะคะ โยมเพ็ญก็พยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดนะจะให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาร่วมนะคะพิธีสวดมนต์เย็นไม่ได้ได้ได้รับชมหรือท่านที่มาร่วมสวดมนต์เย็นนะคะแต่ไม่เห็นภาพนะในบริบทที่ เป็นมุมกว้างของงานนะจะได้เห็นภาพนะโยมเพ็ญถวายงานรับใช้พระศาสนางานนี้อย่างเต็มที่นะคะเพื่อที่จะได้นะคะให้ญาติโยมได้เห็นภาพนะแล้วก็นี่ก็เป็น ญาติโยมที่ นำ ดอกไม้นะคะแล้วก็ มาถวายพระคุณเจ้านะที่เป็นเป็นเจ้าภาพนะที่จะถวายพระคุณเจ้าที่มาร่วมสวดมนต์เย็นในวันนี้นะคะ ตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยค่อยๆทยอยกันมาเพราะว่าแต่ละท่านก็ติดภารกิจที่บ้านนะเพราะว่าเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ ก็จะต้องอ่าทุกคนก็พอจะมองภาพออกนะคะว่า ตอนเย็นอ่าก็จะต้องมีการทำกับข้าวกับปลาดูแลลูกหลานนะทำให้อ่า ญาติโยมค่อยๆทยอยมากันนะคะ มาร่วมสวดมนต์เย็นในวันนี้นะคะเป็นเย็นของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ภาพบรรยากาศภายในนะโยมเพ็ญก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเนื่องจากว่า เป็นพิธีสงฆ์นะคะแล้วก็สถานที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะทำให้ พยายามเก็บภาพภายนอกนะแล้วก็หมุนกล้องเอานะคะ ท่านนายกพิชัยเชนชาญ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้นะคะ ญาติโยมก็มารอนะมารอพิธีสวดมนต์เย็นกันหลายท่านเลยนะคะบางท่านก็ ปิดทองไปพลางๆก่อนนะคะน้อมจิตน้อมใจอธิษฐานจิตนะคะระหว่างที่จะมีการสวดมนต์เย็นนะคะ ที่เห็นเสื้อสีชมพูก็คือท่านนายกพิชัยเชนชาญนะคะ พระคุณเจ้าวันนี้มาหลายวัดเลยนะคะ น่าจะประมาณเก้าวัดนะคะเห็น ท่านเจ้าอาวาสนะแจ้งไว้นะและนี่ก็เป็นญาติโยมบางท่านก็เพิ่งมานะคะ เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ น้อมจิตน้อมใจนะคะที่จะ ร่วมสวดมนต์เย็นนะคะน้อมจิตน้อมใจเข้าหาพระรัตนตรัยนะคะ งานปิดทองรอยพระบาทเป็นงานปิดทองที่อันนี้เสียจวบนะคะเป็นงานปิดทองที่จัดมาอย่างช้านานนะคะเกือบร้อยปีแล้วนะคะ ความเป็นมาเป็นไปของรอยนี้นะคะรอยพระบาทรอยนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเกิดแต่ในสมัยใดนะคะกรมตอนนี้กรมศิลป์ก็เข้ามาดูแลแล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้อย่างเช่นตกแต่งประดับประดารอยพระพุทธบาทไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ากรมศิลป์นะคะมาถ่ายรูปไว้แล้วว่าลักษณะคงเดิมเป็นแบบใดก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ และนี่เป็นภาพด้านนอกของมณฑปนะคะที่ สร้างนะคะสร้างครอบ รอยพระพุทธบาทนะวัดราชบรรทมนะคะ วัดราชบรรทมแห่งนี้นะคะอยู่ที่ตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ โยมเพนก็พยายามถวายงานรับใช้พระศาสนาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่กำลังของปุถุชนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วนะไม่มีเล่นนะคะสำหรับโยมเพนนะคะเพราะว่าปกติเป็นแม่ค้านะคะการที่จะเราเอาเวลาที่เราทำงานนะคะที่จะต้องหาเงินพูดชัดๆนะคะและเราเอามาช่วยงานพระศาสนาเพราะฉะนั้นเวลาของเรามีค่าและเราก็ต้องทำให้คุ้มค่ากับเวลาของเรานะคะที่ ออกมาทำงานนอกนะคะทำงานนอกแต่ไม่ใช่นอกจากกายจากใจเลยนะคะสาธุค่ะ